สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินที่ตลาดนัดติดแอร์นะครับซึ่งก็จะอยู่ที่ ชั้น 7 ของห้างพันทิพย์พลาซ่า งามวงค์วานนะครับ ดูผู้คนนะครับตลาดนัดติดแอร์นี้จะ เปิดทำการขาย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ดูผู้คนนะครับ จอแจนะฮะโซนนี้ก็ยังดูว่างๆแต่ถ้าโซนเสื้อผ้าฝั่งนู้น ดูคนแน่นมากนะฮะ เพราะโซนนี้เป็นโซนที่อยู่ปลายๆก็จะเป็นของพวกเบ็ดเตล็ดนะครับพวกของจริงๆคือของพวกมือสองนั่นแหละ เหมือนตลาดนัดแบกะดินแต่ว่าดูเป็นตลาดนัดติดแอร์ก็เลยดูดีขึ้นมาหน่อย เพียงแต่ว่าดูอยู่ชั้นสูงขึ้นไป <laughs> อยู่ชั้น7นะฮะก็จะเป็นเหมือนกึ่งๆเหมือนแบบของผมอ่ะ ดูคนก็เดินเยอะนะครับดูคนมาจับจ่ายค่อนข้างว่าหนาตาอยู่ เห็นไหมครับ ของจะมีพวกรองเท้าพวกกระเป๋าพวก สินค้ามือสองนะพวกจะเน้นไปทางเสื้อผ้ากับของใช้เบ็ดเตล็ด จุกจิกจุกจิก กึ่งๆถ้าดูแล้วก็จะคล้ายๆเหมือนคลองถมนั่นแหละ แต่คลองถมมันจะหลากหลายกว่าคลองถมจะมีเครื่องอย่างอื่นอ่ะคือเครื่องไม้เครื่องมือเยอะ นี่เห็นไหมฮะจะเป็นพวกกระเป๋า นาฬิกามีกระเป๋าพวกอย่างนี้มีทั้งแบบมีใหม่มีเก่านั่นแหละ นี่สินค้าพวกมือสองอ่ะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า มีพวกเตาปิ้งย่างกระทะอะไรพวกนี้ อะไรก็ของพวกเครื่องตกแต่งบ้านเห็นไหมฮะมีพวก เตาอบพวกเตารีด เครื่องปิ้งย่างมีหมดนะครับ นี่ข้างหลังนั่นก็จะเป็นเสื้อผ้า เขาจะมีเป็นล็อกๆอยู่แล้วนะเป็นล็อกล็อกใครล็อกมันนะ เราไม่แน่ใจว่าล็อกหนึ่งเนี่ย กี่บาทนะครับไม่น่าจะแพง นี่ครับเห็นไหมฮะมีนาฬิกามีของที่ ตกแต่งบ้าน นี่ครับเห็นไหม มีพวกกรอบรูปนาฬิกาพวกแบบ ไม้ตีปิงปองอะไรพวกนี้ แล้วก็ของแบบ handmade ของที่ ของเก่าก็มีนะครับพวกของเก่าที่หายากอ่ะ เข็มขัดพวกอะไรมีหมดนะฮะ ตรงนี้เป็นขายพวก จิวเวลรี่ มีแหวนมีสร้อย มีกำไลนะครับเห็นไหมแหวนมี วงละ100ก็สวยดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ มีขนมของกินอะไรก็มี ส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแหละครับเยอะเสื้อผ้ายิ่งจะเยอะ คนเขาก็ชอบมาซื้อเสื้อผ้าเพราะว่าถูกนะครับบางตัว30 40 50ตัวละ100อย่างนี้ มีให้เลือกหลายราคา มากันขายกันมีทั้งคนแก่มีทั้งเด็กกันเลยแหละ มีพวกเหรียญอะไรก็มีนะฮะ พวกเหรียญสะสมเหรียญหายากอะไรพวกนี้ก็มี เห็นไหมฮะเหรียญหายากแบงค์หายากแบงค์เก่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีพระเห็นไหมฮะพระ มีพระด้วยเห็นไหมครับ แล้วก็ของเด็กเล่นอะไรมีเด็กหมดนะครับของเล่นของเด็กเล่น นะครับ เป็นของเด็กเล่น พวกนี้เป็นของใหม่นะฮะแกะกล่อง ส่วนตรงนี้จะเป็นของเด็กเล่นกัน
ก็ราคาพอๆกัน
แล้วก็นี่เป็นรองเท้าครับรองเท้านี่กางเกงใหม่นะ50 บาทเองครับ แล้วก็นี่รองเท้า พวกนี้จะเป็นมือสองนะครับ Adidas อะไรอย่างเงี้ย Nike Adidas นะฮะรองเท้าพวกนี้เป็นรองเท้ามือสองแล้วก็เป็นของแบบมียี่ห้อของแบรนด์ นะครับ มีพวก ดูคนก็จอแจนะฮะกวักไกว คนเยอะนะครับคนเยอะ นี่ของเป็นพวกตุ๊กตาเด็กเล่นนะครับ ตุ๊กตาเด็ก นี่ครับคือรองเท้ามือสองมันเป็นแบบกองให้เราเลือกทดลองใส่กันเลย นี่ครับเป็นกองมาให้เลยมียี่ห้อ เห็นไหมฮะ250 บาท เป็นของมียี่ห้อของแบรนด์ นี่เสื้อผ้ามาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าพวกกระเป๋าเห็นไหมครับมีราคามีหลายราคา10 บาท 20 บาทมีหมด นะ ดูบรรยากาศนะครับคือเหมือนตลาดนัดที่ตามวัดหรือตามที่เขาเป็นแบกระดินที่เป็นตลาดนัดจะ คล้ายๆอย่างนั้นเพียงแต่ว่าดูแล้วมันคือเดินแล้วเราไม่ร้อนอ่ะเพราะว่าติดแอร์เห็นไหมฮะ นี่คือชั้น 7 ของห้างพันทิพย์พลาซ่า งามวงค์วานนะครับ มีเขาเรียกว่าตลาดนัดติดแอร์ นี่ เป็นของตกแต่งบ้านเห็นไหมครับมี นี่คือของที่เราไปประดับบ้าน
เขาจะรู้นาฬิกาว่าอยู่มานานแล้วอะค่ะ
เสื้อผ้า3ตัวร้อยเห็นไหมครับ3ตัวร้อย นี่3ตัวร้อยแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์ นี่ตรงนี้คือร้านแว่นตานะครับแว่นตาเขาจะมาตั้งแผงอยู่ตรงนี้ แบรนด์เนม แว่นตาแบรนด์เนม พวกเลแบนพวกอะไรที่มียี่ห้อครับ นี่มีทุกยี่ห้อเขาว่างั้น นี่เป็นที่ให้เด็กอะไรเนี่ย งานประดิษฐ์สำหรับให้เด็กมา อ๋อเห็นไหมครับ อืม เห็นไหมครับนี่เราพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับดูแล้วก็ แปลกตาดีที่เรามาเจอพวก เหมือนของถมบนห้างนี่ฮะมีของเทปคาสเซ็ตของเก่าหายากของสะสมเป็นพวกซีดีเทปคาสเซ็ต ซึ่งเรียกว่าจะไม่ค่อยมีแล้วในทุกวันนี้ จะเป็นประมาณว่าของสะสมนะครับเพราะว่าเขาจะเดี๋ยวนี้เขาดูตามเน็ตตามอะไรกันละ Netflix อะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยมีมาดูแบบนี้ ก็จะมีก็คือให้เราได้สะสมได้เก็บ นี่ กางเกงยีนนะฮะตัว150 190แล้วก็นี่ฮะ โอ้โหของเก่าครับเนี่ย อือหือนี่มันมีดตั้งแต่สมัยไหนนี่ สนิมเขอะเลย <laughs> แล้วก็มีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวของไถอ่ะ ฐานของไถอ่ะไถสมัยก่อนก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือ แสดงว่าขุดมาจากดินหรือยังไง เป็นของเก่าว่างั้นเถอะ แล้วก็นี่เห็นไหมครับเป็นพวกมีดพวกอะไรที่สมัยเก่าจริงๆอย่างนี้ก็ขายได้แล้วก็เป็น เศษไม้ซากของเครื่องประดับอะไรสักอย่าง
ทีมไอ้ต้าผู้ชาย
เห็นไหมครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบนิยมของเก่าเอาไปตกแต่งบ้าน
เฮ้ยมิสเตอร์ทีนมันชื่อไอ้ต้านะชื่อต้านะ
แล้วก็นี่ พวกเหรียญที่เก่าๆนะครับ
นี่ไงบาซู
นี่เรามาเจอแล้วงาน พวกแก้วเซรามิก ของตกแต่งบ้าน เห็นไหมครับ เขาควายแกะสลักอะไรอย่างนี้มีฮะ ไม้แกะสลักเห็นไหมครับ อ๋อแล้วก็มีอะไรนี่เขาเรียกว่าอะไร ไอ้เข้ เป็นเครื่องอะไรอะเครื่องดีดอะ ไอ้เข้เรียกอะไร เราไม่แน่ใจครับ แก้วนะครับแก้ว โอ้ นี่นะครับ มีช้อนมีส้อมเครื่องเขาเรียกว่า เครื่องใช้เหมือนของญี่ปุ่นอะไรนี้เขาเรียกว่าของอะไร แล้วก็นี่ พวกสายชาร์จพวกอะไรนะครับมีหมด คือถ้าหายากๆก็มาเดินแบบนี้ ถ้าคนดูเป็นก็ตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรเงี้ยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมีเครื่องเสียง ลำโพงบลูทูธอะไรมีหมดหูฟัง กล้องมี มีจอคอมพิวเตอร์จอทีวีอะไรมีได้หมดนะครับ กีตาร์มือสอง นะครับหูฟังอย่างนี้กีตาร์อย่างนี้ กีตาร์ 3,000 กว่าบาทครับ แล้วก็กีตาร์เบสนี่ 3,900 นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะ เดินหาเลือกซื้อของก่อนแล้วก็จะลงไปละเพราะว่าเย็นละ โอเคนะครับนี่คือบรรยากาศเห็นไหมครับ ถามว่าคนเยอะไหมโซนนี้ก็เยอะอยู่แต่ว่าถ้าไปตรงนู้นยิ่งจะเยอะเลยเพราะว่าตรงนู้นเป็นเสื้อผ้าที่ถูกมากเลย โอเคนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ